ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้งหรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรม ขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้ายเลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้ายเลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาสร้อยหัวใจรวม เป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรวมใจเป็นหนึ่ง กับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และผมเอกพงษ์ นบสกุลดำเนินรายการครับ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่5เดือนมกราคมพุทธศักราช 2568 ทางวิทยุศึกษาแห่งนี้แหละครับ FM 92 MHz ฟังย้อนหลังได้ถึง6เดือนเลยที่ www.moeradiothai.net แล้วก็อีกหลายช่องทางที่ท่านสามารถรับฟังรายการของเราได้นะครับ วันนี้ วันอาทิตย์ใช่ไหมก็พรุ่งนี้จะทำงานกันเต็มอัตราแล้วนะฮะเต็มรูปแบบเลยคือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำงานแค่2วันเปิดมาวันที่2ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วใช่ไหมครับวันที่3ก็ทำงานกันหลายคนก็กลับมา เฉลิมฉลองต่อที่ออฟฟิศเพราะว่าอะไร กลับไปเฉลิมฉลองต่อกันที่บ้านหรือไปเที่ยวกันแล้ว นะครับก็เนี่ยพอเปิดมาก็มาเลี้ยงปีใหม่กันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะที่ออฟฟิศผมเมื่อวาน <laughs> นะครับไม่ใช่เมื่อวานวันศุกร์นะฮะก็สนุกสนานไป จริงๆผมเนี่ย ทำงานอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอย่างที่ใครรู้จักเนาะ ก็ ก่อนหน้า นั้นน่ะเราจัดรายการพิเศษกันมาโดยตลอดเลย รายการ สัญจรปลอดภัยปีใหม่ 2568 เนี่ยถ้าใครได้ติดตามฟังเนาะนะครับก็ มากินเลี้ยงปีใหม่กันหน่อยนะวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันศุกร์ที่3นั่นแหละนะครับคุณผู้ฟัง และคุณผู้ฟังนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับปีใหม่สนุกสนานกันดีหรือเปล่าอย่าลืมว่าเราต้องอยู่บนความปลอดภัยวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนเลือกเดินทางกลับในวันนี้เพราะว่า บริหารจัดการตัวเองได้แล้วก็หยุดวันที่2วันที่3แล้วก็ได้3 4คือหยุดวันที่2 3แล้วได้4 5อีกนะฮะก็คือวันเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยก็เลยหยุดยาวเลยทีนี้หลายคนก็อาจจะเลือกในการเดินทางกลับในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นรถราบนถนนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะหนาแน่นนะครับทาง ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจจราจรนะครับหรือหน่วยกู้ภัยต่างๆเตรียมพร้อมนะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกส่วนงานของกระทรวงมหาดไทยตอนนี้ จุด พัก รถของประชาชนริมทางก็ยังคงมีให้บริการอยู่นะเพราะฉะนั้น ถ้าง่วงก็ไม่ขับก็แล้วกันเนาะก็ เดินทาง ปลอดภัยกับ การเดินทางกลับมาทำงานในปีใหม่ศักราชใหม่ 2568 นี้นะครับคุณผู้ฟังครับ เดี๋ยว ไปพัก ฟังเพลงที่ให้กำลังใจกันอีกสักเพลงหนึ่งนะครับจากกลุ่มศิลปิน S2S นะครับกลุ่มศิลปินตาบอดที่รวมตัวกันแล้วก็ทำเพลงขึ้นมาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ มีเรื่องราวดีๆที่ยังค้างไว้เมื่อวานท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะกล่าวปาฐกถาให้ฟังต่อครับ
ฟ้ามน ตะวันลับลา สุดปลายสายตา ช่างมืดมัว
แม้ใจ อาจวาดไว้วัน ให้เธอรอแสงตะวัน กลับมา
อย่ากลัวหากชีวิตไม่เป็นเหมือนใจ ดูพ่ายแพ้แค่เมื่อวาน การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง เมื่อตะวันทอแสงลุกขึ้นยืนด้วยใจและเรี่ยวแรงชีวิตยังมีหวัง
อาจมีวันที่ต้องอ่อนล้า มีวันที่น้ำตาไหลหลั่ง แต่ว่ามันจะอยู่ไม่นาน ชีวิตจะยังก้าวไป ความหวังยังคงเดินทาง
ฟ้าใหม่ จะเป็นสัญญาณคืนวันพันผ่านอยู่อย่างนั้น
แสงทอง ส่องทั่วฟ้าคราม ให้โลกเราสวยงาม เหมือนเดิม อย่ากลัวหากชีวิตไม่เป็นเหมือนใจ เราพ่ายแพ้แค่เมื่อวาน การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง เมื่อตะวันทอแสงลุกขึ้นยืนด้วยใจและเรี่ยวแรงชีวิตยังมีหวังอาจมีวันที่ต้องอ่อนล้า มีวันที่น้ำตาไหลหลั่ง แต่ว่ามันจะอยู่ไม่นานชีวิตจะยังก้าวไปความหวังยังคงเดินทาง
อย่ากลัวหากชีวิตไม่เป็นเหมือนใจ
เราพ่ายแพ้แค่เมื่อวาน การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง เมื่อตะวันทอแสงลุกขึ้นยืนด้วยใจและเรี่ยวแรงชีวิตยังมีหวังแค่ลุกขึ้นมาที่ต้องอ่อนล้า มีวันที่น้ำตาไหลหลั่ง แต่ว่ามันจะอยู่ไม่นาน ชีวิตจะยังก้าวไป ความหวังยังคงเดินทาง ให้ความหวังนั้นคอยนำ
คุณผู้ฟังครับกลับมาในช่วงที่2ของรายการรวมใจเป็นหนึ่งครับ เราจะไปต่อกันที่การกล่าวปาฐกถาของท่านวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในโอกาสที่ท่านเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานรำลึกมิสเจเนวีฟคอลฟิลด์เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับที่ โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพซึ่งเป็นสถานที่ที่มิสคอลฟิลด์นั้นได้เปิดโรงเรียนเป็นครั้งแรกด้วยนะครับท่านพูดถึงหลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจนะครับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านแสดงความรู้สึกว่าท่านมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้รู้สึกอย่างไรบ้างได้เห็นถึงความหลากหลายได้ดูแลคน เรียกว่า หลายล้านคนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กคนพิการกลุ่มเปราะบางต่างๆเนี่ยและอื่นๆมากมายครับไปฟังกันต่อครับต่อเนื่องจากเมื่อ วานนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ครับ
เมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าเด็กเกิดใหม่น้อย มันยิ่งทำให้เราต้องดูแลครับ ลูกๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นสถานะใดก็แล้วแต่ จะเป็นปกติจะพิการทางสายตาจะพิการทางการได้ยินหรือพิการทางกายภาพ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีศักยภาพซ่อนอยู่ทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคนพิการ ผมได้เห็นช่วงตลอด1 ปี 4 เดือนที่ผ่านมาที่ดำรงตำแหน่งในกระทรวงนี้ ได้เห็นถึงศักยภาพครับ ได้เห็นถึงความสามารถต่างๆที่ คนปกติยังไม่สามารถทำได้ รวมถึงเมื่อตอนช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสพาคนพิการ ไปเรียนดำน้ำครับ แล้วก็มีคนพิการบางท่าน ตาบอดด้วยผมได้เห็นนะครับได้สัมผัส ได้เจอกับตัวเองด้วยเพราะวันนั้น Dive Master ครูที่สอนดำน้ำให้ผมปิดตาตัวเอง ให้ลองคลำแท้งตัวเอง ให้ลงไปใต้น้ำแล้วก็ปิดตาตัวเอง จะว่าไปก็สบายดีเหมือนกันนะครับพอดำน้ำแล้วเนี่ยเป็นชาวเกาะอย่างเดียวเลย วันนั้นผมได้ทดลองหลายอย่าง ทั้งทดลองไม่ใช้ขาเพราะว่ามีน้องคนพิการบางคนใช้ขาไม่ได้ นะครับอันนั้นเหนื่อย เพราะว่าเกาะไม่ได้ครับต้องเอามือดำน้ำไปเรื่อยๆ แต่พอปิดตาแล้วดำน้ำเป็นความรู้สึกใหม่ ทำให้ผมได้รู้สึกครับว่าพี่น้องคนพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนตาบอดนั้นมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวเองมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่อีกเยอะมากมาย จนกระทั่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในวันนี้ เราเป็นหนึ่งในไม่กี่กระทรวงนะครับ ที่มีการจ้างคนพิการทำงานตามกฎหมายนะครับส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมาตรา 33 นะครับ จริงๆที่ครบโควต้าทั้งกระทรวงก็เพราะกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยแหละครับกรมอื่นยังไม่ครบโควต้าซึ่งผมก็ได้ ตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าขอให้ทุกกรมนั้นได้จ้างพี่น้องคนพิการนะครับให้ครบตามโควต้าแต่ที่สำคัญ ผมไม่ต้องการ ให้พี่น้องคนพิการนั้นได้รับการจ้างงานเพราะความพิการ ผมอยากให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับการจ้างงานเพราะความสามารถของเขา อยากให้เขาได้รับการจ้างงาน because of their ability ไม่ใช่ because of their disability เพราะว่าพี่น้องคนพิการมีความสามารถอยู่มากมายยกตัวอย่างเช่นสายด่วน1300ของกระทรวงพม.ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน เราเปิดตลอด24ชั่วโมง นะครับขณะนี้เรามีพี่น้องคนตาบอดทำงานอยู่กับเรา3คน เพราะผมเชื่อว่าคนตาบอดนั้น มีทักษะในการฟังดีกว่าคนตาดีทั่วไป และที่สำคัญ พี่น้องคนตาบอดนั้นคงไม่เอาเวลาว่างมาไถ Facebook เล่นเป็นแน่ นะครับตั้งใจทำงานมากกว่าคนตาดีแน่นอน นะครับ ถึงได้บอกว่า หรือเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ไม่ทราบนะครับ อ่านสกรีนให้ฟังคราวนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย นะครับโซเชียลมีเดียนี่ก็ช่าง พยายามจะหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆตลอด แต่สิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่า จริงๆแล้วพี่น้องคนพิการนะครับมีสิทธิ์ที่ควรจะต้องอยู่ในสังคมไทยได้อย่างอิสระ แล้วก็ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีที่เท่ากัน นี่คือหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เราจะต้องทำอย่างไรให้สังคมนี้ มี เรียกว่า facility มีอารยสถาปัตย์ ซึ่งจริงๆแล้วต้องกราบขออภัยนะครับ งานต่อไปที่ผมจะต้องไปต่อจากนี้เนี่ยก็บังเอิญเป็นงานของพี่อ๋อยกฤษณะเป็นงาน Friendly Design Expo ที่จะเป็นอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล เพราะว่าถ้าที่ใดพี่น้องคนพิการไปได้ คนปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสูงอายุ นะครับแม่ผมคนหนึ่งละแม่แจ่มใสปีนี้90 91แล้ว ก็ไปได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเป็นหน้าที่ของ รัฐบาลเป็นหน้าที่ของหน่วยงานครับที่เราจะต้องทำอย่างไร ให้คนพิการ ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนพิการ หรือว่าถ้ามองกลับกันสังคมเรากำลังพิการอยู่เพราะเราทำให้พี่น้องคนพิการไม่สามารถมีอิสระในการใช้ชีวิตได้การทำงานคงจะไม่สามารถใช้พลังของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เพียงฝ่ายเดียว ต้องอาศัยความร่วมมือของ กระทรวงต่างๆต้องอาศัยความร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชนภาคประชาสังคมตัวอย่างเช่นมูลนิธิที่พวกเรากำลังเฉลิมฉลองการครบรอบของคุณเจเนวีฟ คอฟิลในเช้าวันนี้ต้องขอบคุณครับ เพราะสิ่งที่ท่านได้หยิบยื่นให้กับลูกๆหลานๆชาวที่เป็นคนตาบอดนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การศึกษา ไม่ใช่เพียงแค่โอกาส แต่ท่านกำลังมอบความรู้สึกว่าวันนี้ในสังคมไทย ยังมีคนที่เป็นห่วง ท่านมอบความห่วงใยนะครับท่านมอบความหวังให้กับพวกเขาเหล่านั้นในการที่พวกเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศไทยซึ่งวันนี้เราต้องการเหลือเกินครับ อีกไม่กี่ปีจากนี้ไปประเทศไทยของเราอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าจะมีคนสูงอายุเพิ่มขึ้นมากมาย เกษียณแล้วแต่คนรุ่นใหม่ก็น้อยลงน้อยลง เราจะทำอย่างไรกับแรงงานที่ขาดหายไป พี่น้องคนพิการเนี่ยนะครับ คือคำตอบ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่น้องคนพิการ ถูกมองข้าม ไม่ได้เห็นความสำคัญ แต่ไม่ใช่ในวันที่ กระทรวงพม.มีรัฐมนตรีที่ชื่อวราวุธนะครับ เมื่อวัน คนพิการสากลที่ผ่านมานะครับ กระทรวงพม.เราได้ลงนามกับกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงอว.เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วครับผมไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ได้ไปเห็นกิจกรรมโครงการที่มจธ.ทำนะครับในการที่แต่ละปีนั้นมจธ.เขาจะ ไป recruit คนพิการมาปีละประมาณ50คน แล้วก็ประสานงานทำงานคู่กับภาคเอกชนที่อยู่กับมหาวิทยาลัยนะครับ มาฝึก up skill re skill พี่น้องคนพิการ แล้วพอจบหลักสูตรแล้วใช้เวลาประมาณ 6-8 เดือน นะครับพี่น้องคนพิการกว่า 80% ก็จะมีงานทำกับบริษัทภาคเอกชนเหล่านั้น พอเมื่อปีที่แล้วผมได้เห็นตัวอย่างนี้ ผมกลับมาก็เลยให้การบ้านท่านอธิบดีและท่านปลัด ไปเซ็น MOU นำร่องกับ 6 มหาวิทยาลัย มีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีม.ขอนแก่น มีลาดกระบัง มีมจธ.นะครับสวนดุสิตที่สุพรรณ แล้วก็มอ.ที่สงขลาในการจะทำโครงการแบบเดียวกันครับแล้วก็ใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ Recruit พี่น้องคนพิการมาที่ละประมาณ 50-60 คน ทำงานร่วมกับภาคเอกชนของแต่ละมหาวิทยาลัยเหนือกลางอีสานใต้ ใช้ทุกๆเพศทุกๆเรียกว่าทุกทิศครับเพื่อที่ว่าพี่น้องคนพิการจะได้ไม่ต้องจากภูมิลำเนามาทำงานไกล นะครับผลของการทำโครงการนำร่องเมื่อปีที่แล้ว พี่น้องคนพิการ270คนครับ มีงานทำไปประมาณ250กว่าคน กว่าเกือบ 90% แล้วก็เป็นที่มาที่เมื่อวันคนพิการสากลที่ผ่านมานี้เราจึงได้ลงนามใน MOU กับกระทรวงอวและกระทรวงศึกษาที่จะใช้มหาวิทยาลัยอาชีวะเทคนิคนะครับสถาบันการศึกษาระดับสูงทั่วประเทศแล้วก็ใช้เงินจากกองทุนพัฒนาส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนี่แหละครับสนับสนุนแต่ละมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะรีครูทพี่น้องคนพิการทั่วประเทศครับเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีงานทำได้สามารถเป็นยืนอยู่บนลำแข้งของตนเองพึ่งพาศักยภาพของตนเองนะครับการทำแบบนี้เหมือนยิงนกสองตัวด้วยกระสุนนัดเดียวนะครับ เพราะว่านอกจากเราจะทำให้พี่น้องคนพิการสามารถดูแลตัวเองมีรายได้ดูแลตัวเองแล้วยังทำให้พวกเขาเหล่านั้นพึ่งพาสวัสดิการของรัฐได้น้อยลง และหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจากการที่เราลงนามใน MOU กับ กระทรวงศึกษาและกระทรวงอวไปเมื่อวันคนพิการสากลที่ผ่านมา ในเวลาอีกไม่กี่ปีจากนี้ไปพี่น้องคนพิการนับแสนชีวิตจะได้มีงานทำจะได้อยู่ในสังคมด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีเท่ากับทุกๆคน นี่คือบริบทของการทำงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพราะว่าที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะ มองกระทรวงพม.ว่าเป็นกระทรวงสังคมสงเคราะห์นะครับ ไปที่ไหนก็ได้บุญ ผมบอกว่าสิ่งที่ ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่คนพิการเกลียดที่สุด ก็คือการที่บอกว่าทำแบบนี้เราได้บุญ คนพิการไม่ต้องการบุญครับคนพิการต้องการโอกาส คนพิการต้องการสิทธิในการที่จะเข้าถึงสิ่งต่างๆเหมือนกับคนทั่วไป ดังนั้น ตั้งแต่เข้ามาทำงานครับผมเองก็ได้ทำงานต้องขอบคุณท่านอธิบดีท่านปลัดและเพื่อนๆข้าราชการกระทรวงพม.ครับที่ ได้มาปรับเปลี่ยนบทบาทของกระทรวงพม.จากกระทรวงสังคมสงเคราะห์เป็นกระทรวงที่จะดึงเอาความสามารถผลักดันให้ คนพิการคนทุกๆกลุ่มรวมทั้งผู้สูงอายุด้วย มีศักยภาพให้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่านอกจากพี่น้องคนพิการจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจไทยได้แล้วเรายังมีพี่น้องผู้สูงอายุอีกมากมาย นะครับหลายท่านในที่นี้ดูเหมือนก็จะเป็นลูกค้าของกระทรวงพม.เช่นกันแต่ก็ยังมีศักยภาพในการทำงานอยู่อีกมาก ดังนั้นบริบทของการทำงานของกระทรวงพม.ในวันนี้เราจะเป็นกระทรวงหนึ่งที่จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจของประเทศ เสริมศักยภาพให้กับพี่น้องคนพิการไม่ว่าจะเป็นพิการในรูปแบบใดทางกายภาพทางการมองเห็นทางการได้ยิน หรืออีกหลายๆส่วน นะครับที่ผ่านมาเราได้ทำงานกันเรียกว่าผมขอให้ผู้บริหารกระทรวงเปลี่ยนจากรองเท้าหนังไปเป็นรองเท้าผ้าใบกันแล้ว นะครับการทำงานปีนี้เรายังทำงานกันอย่างหนักหน่วงกันต่อไปแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการทำงานเหล่านี้จะได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากมูลนิธิช่วยคนตาบอดนะครับจากโรงเรียนสอนคนตาบอดและทำให้การทำงานของพวกเรานั้นนะครับส่งผลให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีศักยภาพและใช้ศักยภาพเหล่านั้นทำให้ประเทศไทยของเราเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแท้จริง เวลาพูดมันพูดง่ายนะครับ บอกว่าเราจะต้องพัฒนา Sustainable Development Goals เดินไปข้างหน้าแล้วเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่ เวลาพูดแล้ว มันต้องทำด้วย สิ่งที่กระทรวงพม.ทำให้เห็นในวันนี้คือเรากำลังทำในสิ่งที่เราได้พูดเอาไว้ แล้วก็ขอขอบคุณครับ ภาคเอกชนทุกๆฝ่ายที่ช่วยกันผลักดันให้พี่น้องคนพิการนะครับได้ มีโอกาสได้มีความหวังแล้วก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำพาประเทศไทยไปข้างหน้า นอกจากนั้นเองกระทรวงพม.เรายังได้มีศูนย์ครับ กำลังเปิดขึ้นทั่วประเทศเรียกว่าศูนย์บริหารการดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติหรือสบปภ.นะครับยามใดที่เกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงราย เวลาเกิดภัยธรรมชาติหรือแม้แต่ภาคใต้กลุ่มคนที่เดือดร้อนมากที่สุด ก็คือพี่น้องกลุ่มเปราะบางคนพิการผู้สูงอายุเด็กเล็กนี่แหละครับ ดังนั้นวันนี้พม.เราดูแลคนทุกกลุ่มนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์ที่เกิดภัยพิบัติขึ้น ดังนั้นก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ความร่วมมือขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการทำงานของ องค์กรของคนตาบอดนะครับแล้วก็กระทรวงพม.นั้นเราจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมามีน้องๆกลุ่มหนึ่งชื่อพันนา ไม่ทราบถ้าท่านใดเคยได้ยินนะครับ ก็มาคุยกับผมว่าอยากจะทำโครงการพัฒนาเพิ่มขึ้นจากที่น้องๆเขาได้ทำมาแล้วการทำบทพากย์นะครับบทบรรยายทันโทษไม่ใช่บทพากย์บทบรรยายของหนังจากฮอลลีวูดนะครับพอผมได้ฟังเท่านั้นก็เลยเชิญน้องๆมาคุยกับทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับแล้วก็จะใช้เงินจากกองทุนนะครับในการสนับสนุนการพัฒนาซอฟต์แวร์การพัฒนาโครงการของพันนาซึ่งทำให้อีกหน่อยครับพี่น้องคนตาบอดทุกคน จะสามารถดูหนังจากดิสนีย์ได้ทุกเรื่อง ดูหนังจาก DC Comics นะครับที่เราได้ยินว่ากัปตันอเมริกาบ้างนะครับไอรอนแมนบ้างนะครับ หรือดิสนีย์ Frozen หนังที่เด็กๆชอบดูนะครับหลายเรื่อง คนตาบอดจะสามารถเข้าไปฟังหนังได้กันทุกคน นะครับใช้แอปพลิเคชันของน้องๆกลุ่มนี้ในการที่จะเข้าไปในโรงหนังแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาให้แอปพลิเคชันเขาฟังว่าหนังนี้เรื่องอะไรถึงตอนไหนแล้วในแอปพลิเคชันก็จะบรรยายหนังให้ฟังในช่วงที่ไม่มีบทพูด นะครับโครงการนี้ คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ประมาณ ไตรมาสที่2เพราะตอนนี้ผมกำลังให้น้องๆเขาเร่งส่งโครงการมาที่กองทุนนะครับแล้วก็คาดว่าต้นปีหน้าจะนำเสนอเข้าที่ประชุมของกองทุนแล้วก็อนุมัติเงินได้ภายในสิ้นไตรมาส1ของปีหน้าแล้วก็ดำเนินการ และทำให้พี่น้องคนตาบอดนั้นสามารถเดินเข้าโรงหนังได้เหมือนพี่น้องประชาชนคนทั่วไป นี่คือสิ่งที่กระทรวงพม.เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกๆโครงการทุกๆงบประมาณเงินทุกบาทที่ได้ใช้ไปนั้นจะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการในประเทศไทยดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าศักยภาพของพี่น้องคนพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนตาบอดในประเทศไทยนั้น ไม่ได้แพ้ใครเลยครับ ไม่ได้แพ้ต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลามีการแข่งขันกีฬาจะเป็นพาราลิมปิกเอเชียนพาราเกมนะครับเพราะว่าเวลาไปแข่งนั้นพี่น้องคนพิการดูเหมือนว่าจะทำผลงานได้ดีกว่านักกีฬาปกติเสียอีกครั้งแรกที่ผมได้เห็นนักกรีฑาคนพิการตาบอดด้วยความไม่รู้ก็สงสัยว่าทำไมผู้ชายสองคนวิ่งจับมือกัน นะครับ นึกว่าเป็นคู่รักกัน แต่ทำไมวิ่งหนีกัน มารู้ตอนหลังว่าอ๋อเขาเป็นนักกรีฑาที่มองไม่เห็นซึ่งพอเห็นอย่างนี้แล้วโอ้ขนลุกเลยเพราะว่าให้ผมหลับตาแล้วสปรินต์บนลู่วิ่งเนี่ยนะครับโอ้คงจะออกนอกลู่นอกทางไปแน่นอนแสดงให้เห็นครับว่าพี่น้องคนพิการในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคนตาบอดนั้นมีศักยภาพอยู่อีกเยอะครับที่กระทรวงพม.เราโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจะต้องเรียกว่าดึงเอาออกมาแล้วก็ทำให้ สังคมได้ประจักษ์ไม่ใช่สังคมไทยนะครับสังคมโลก เราทำให้เห็นว่ารัฐบาลไทยนั้นโดยกระทรวงพม.เราให้ความสำคัญกับทุกๆคน นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขออนุญาตชื่นชมนะครับองค์กรของคนตาบอดทุกๆองค์กรครับกับความสำเร็จแล้วก็ยังมีภารกิจอีกยิ่งใหญ่ที่รอพวกเราอยู่ข้างหน้ากระทรวงพม.ของเราพร้อมนะครับที่จะเดินเคียงข้างกับท่านและพร้อมที่จะสานต่อกับเจตนารมณ์ของอาจารย์เจเนวีฟ คอฟิลด์นะครับที่ได้เน้นย้ำกับทุกท่านไว้ว่าคนตาบอดจะต้องรวมกันเพื่อทำงานให้กับคนตาบอดที่ยังรอโอกาสแล้วก็สร้างเจตคติให้สังคมได้รับรู้ถึงศักยภาพของคนตาบอดในฐานะพลเมืองของสังคมและพม.ของเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของท่านนะครับ
หมดเวลาแล้วนะครับกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการเอกพงษ์นพสกุลจะกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าเลยนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยผู้ดำเนินรายการท่านไหนจะ มาเป็นผู้ดำเนินรายการก็ต้องติดตามกันต่อไปขอบคุณกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่สนับสนุนรายการของเรา นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของวิทยุศึกษาด้วยที่อำนวยความสะดวกให้นะครับทีมงานรวมใจเป็นหนึ่งทุกคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่นะครับเสาร์อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาสเพียงขอให้เขาได้มีโอกาส